คืนหลอนห้องเชือด ช่วงหนึ่งฉันต้องไปทำงานต่างจังหวัด เพื่อน ๆ ในพื้นที่แนะนำให้พักโรงแรมเล็ก ๆ ใกล้ตลาด แม้มันดูเก่า ๆ แต่ก็สะดวกดี จนกว่าฉันจะรู้ว่าห้องที่ฉันพักเคยถูกเรียกกันว่า ห้องเชือด คืนแรกทุกอย่างปกติดี แต่พอเข้านอน ฉันกลับได้ยินเสียงเหมือนน้ำหยด แหมะ แหมะ ตรงมุมห้อง ทั้งที่ในนั้นไม่มีอะไรเลย กลิ่นคาวบางอย่างค่อย ๆ ลอยมา รสโลหิตขมปร่า เหมือนเลือด จนฉันหายใจแทบไม่ออก ตอนตี 1 ฉันสะดุ้งตื่นเพราะเสียงเหมือนคนลากเก้าอี้ดังเอี๊ยดอ๊าด ข้างเตียงกลับมีเงาดำรูปร่างสูงใหญ่ ยืนก้มหน้ามองฉันอยู่ ฉันตัวแข็งขยับไม่ได้ หูได้ยินเสียงกระซิบเบา ๆ ตายที่นี่ เลือดยังไม่ล้าง ทุกวินาทีเหมือนตกอยู่ในขุมนรก เงานั้นเดินช้า ๆ เข้ามาใกล้ กลิ่นคาวยิ่งแรงขึ้น เหมือนมีเลือดสด ๆ ไหลอยู่ตรงนั้น ฉันพยายามสวดมนต์ในใจ แต่กลับได้ยินเสียงผู้หญิงกรีดร้องแทรกขึ้นมาอย่างเจ็บปวดปนโกรธแค้น ฉันสะดุ้งตื่นอีกครั้งตอนตี 3 ครึ่ง คราวนี้ไฟในห้องเปิดเอง ทั้งผนังกลับมีรอยเปื้อนสีแดงคล้ายเลือดไหลเป็นทาง ฉันวิ่งออกจากห้องทันทีโดยไม่หันกลับไป เช้าวันรุ่งขึ้น พนักงานโรงแรมเล่าให้ฟังว่า ห้องนั้นเคยเกิดคดีฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยม ผู้หญิงคนหนึ่งถูกทำร้ายและเสียชีวิตอย่างทรมาน ไม่เคยมีใครกล้านอนเกินคืนเดียว ฉันเพิ่งเข้าใจว่าทำไมพวกเขาเรียกมันว่า ห้องเชือด ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ